นู่นวันนี้แม่น้อยมามูลนิธิมาถวายโลงศพจ้าถวายผ้าห่อศพค่ะวันนี้แม่น้อยมา ทำบุญมูลนิธินะคะ แม่น้อยขออัดคลิปสั้นๆค่ะอันนี้มูลนิธิค่ะ นี่มาทำ มาถวายโลงศพ ลืมอย่างในรถ โอแมท มา จ้า มาถวายโลงศพนะคะ ลอตเตอรี่นี่ไปทุกหม่องเนาะ <laughs> มันนี่ค่ะ ลืม
เอานั่งนี่นั่ง
เดี๋ยวไม่ยากเดี๋ยว
เออทำบุญหนึ่งร้อยบาทค่ะ ลุงส่งหนึ่งร้อยบาท
มาเลยครับครับผม ชื่อชื่อนี่นะฮะ
นี่ให้อาจารย์ก่อน เขียนเงินหรือเปล่ายังไม่ได้เขียน
อ่าเดี๋ยวผมระบุให้ก็ได้เราเขียนนี้ก่อน
อืม
ชื่อเราแถวบนจะอุทิศบุญให้ใครอยู่แถวล่างนะครับอันนี้ทำบุญเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยบาทเนาะ ร้อยหนึ่งนะครับ
จ้า
ชื่อนะครับ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ ชื่อผู้บริจาคแถวบนนะครับจะอุทิศบุญให้ใครอยู่แถวล่างนะครับ มีอีกใช่ไหมครับ
เขียนชื่อเขียนให้
เขียนให้หน่อยห้อง
ชื่อเขียนได้ไหมชื่อเบญจมาศเขียนได้ไหม
อ่าได้ได้ได้ครับเดี๋ยวนะ
อุทิศส่วนกุศลให้ คุณบิดามารดา
เบญจมาศขึ้นชื่อเบญจมาศเนาะ
จ้า
เดี๋ยวดูในนี้ก่อนจะได้เขียนถูก เป็น เบญจมาศ เบญจมาศเป็น
น้องน้องน้องเขียนให้ยายหน่อยดิ ชื่อน้องชื่อไอบีอ่ะ
อันนี้ของแม่เหรอ
ครับ นะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เอาไป
สีชมพูแปะลงนะ สีฟ้าเผาที่ชั้นสอง
นี่ไงเบญจมาศ
เผาชั้นสอง จ้ะจ้ะโอเคค่ะ
ใช่ครับนี่ไง เบญจมาศนสองนะ
ฮะลงอยู่ทางพุ่น เขาไปเขาไปเผาโอ๊ยแต่ตรงนี้ เอาไปเผาชั้นสองก็เบียง พี่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ